ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือ พี่เชื่อว่าน้องทุกคนร้องได้ค่ะ ประโยคเด็ดประโยคดังจากเพลงเพื่อนสนิท และพี่บอกเลยว่าโมเมนต์แอบชอบเพื่อนสนิทไม่ตลก จะจีบก็กลัวจบ จะคบก็กลัวเสียเพื่อน จะเท <laughs> เททั้งใจเหรอลูกเอ้ย วันนี้พี่จะมาชวนหาคำตอบและหาทางออกใน Podcast ไอซ์-จิ-ช่วย ช่วยทุกปัญหาวัยเรียนที่แม้คุณพระก็ช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะ พบกับ Podcast ไอซ์-จิ-ช่วยกับพี่ไอจิ TCASter อีกแล้วนะคะ EP นี้เกียมผ้าเช็ดหน้าจ้ะลูกจ๋าปาดน้ำตากันได้เลย ใครที่เป็นแค่เพื่อนสนิทแต่อยากมีสิทธิ์บอกรัก ต้องฟังค่ะ วันนี้ไม่ได้แฟนก็ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ อย่างน้อยก็อาจจะได้แบบ move on กันสักที แต่เน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในทุกๆ EP ว่าทุกๆปัญหาไม่ว่าปัญหาใดก็ตาม มันมีปัจจัยหลายอย่าง เพราะฉะนั้นวิธีที่พี่แชร์ไปอาจจะเป็นแค่ช่วยอีกหนึ่งวิธี ไม่ได้แปลว่าได้ผลเลย 100% นะคะอ่ะ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเรื่องของการแอบชอบเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่ามนุษย์เรามันมีทฤษฎีหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าทฤษฎีความใกล้ชิด ยิ่งใกล้ชิดยิ่งเหมือนคล้ายคลึงกับอะไรมากเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่จะแบบตกหลุมรักหรือชอบสิ่งนั้นมากอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ต้องเครียด แต่ปัญหาที่เครียดน้องๆส่วนใหญ่บอกมาก็คือ พี่คะ หนูอยากบอกแต่หนูกลัวเสียเพื่อนนี่คือปัญหาใหญ่ เหมือนล่าสุดเนี่ย พี่เพิ่งมาคุยกับเพื่อนพี่คนหนึ่งมา นามสมมุตินะคะ เขาขอชื่อพี่หมา พี่หมาบอกว่า พี่หมาแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย มาตั้งแต่สมัยม.ต้นแหละ ช่วงม.ต้นม.3 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นับไปนะมาเขาบอกเขาแอบชอบมา6ปีกว่าจะทำใจได้กว่าจะ move on ได้ แล้วแบบ โอ้ my god เยอะไปไหมคุณพี่อ่ะแต่พี่หมาบอกว่าสุดท้ายก็ทำได้ไง ก็โอเค แต่สิ่งสำคัญที่พี่ได้เรียนรู้จากพี่หมาคือ6ปีนะไม่ใช่6ปีแห่งความทรมานเนาะมันก็มีความ happy ของมันในการแอบรัก และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแอบชอบเพื่อนสนิทเนี่ยเราสามารถอยู่กับมันอย่าง happy ได้ยังไงบ้าง มาเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า อย่างที่พี่เคยพูดไปว่าในโลกนี้ไม่ว่าปัญหาอะไรเนี่ยหลักๆวิธีแก้ง่ายๆคือ 1. ดูตัวเองก่อน 2. ดูคู่กรณีและ 3 คือการสื่อสาร วันนี้พี่ชวนมาคุยกับเรื่องตัวเองก่อนอ่ะ เราลองทบทวนตัวเองก่อนว่า เอ๊ะเราอยู่กันมานานขนาดนี้เนี่ยที่เราเผลอชอบมันเนี่ยชอบมันจริงเปล่าวะ น้องบางคนคิดว่าการหึงเพื่อนคือการแอบชอบเพื่อน บางครั้งก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะลูก บางครั้งอาจจะแค่แบบ เอ้ยห่วงว่าเพื่อนสนิทกูเนี่ยมันจะประโยคใครเนี่ย อยู่ดีมีคนจะแย่งไปอะไรอย่างนี้ เราห่วงมัน เอ้ยหรือเราแอบชอบมัน ไม่เสมอไป ในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติมากที่เราจะห่วงเพื่อน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานะแฟนเราก็ห่วงเพื่อนได้อ่ะเนาะอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะไม่แปลกที่อยู่ดีๆสมมุติว่าพี่มีเพื่อนเพื่อนพี่เป็นผู้ชายเพื่อนผู้ชายของพี่อุ๊ยไปสนิทกับ ตุ๊ดคนหนึ่ง นางตุ๊ดคนนี้เดินเข้ามาสนิทกับเพื่อนพี่เลยกูแบบ โอ้ยยา ไม่ได้แล้วหึงเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะหึงเพื่อนไม่ว่าสองคนนั้นจะไปคุยกันในฐานะแฟนหรือฐานะแค่เพื่อนในฐานะเพื่อนสนิทคนนี้ก็จะหึงโอเคมัน is okay ลูกเนาะ โอเคแต่ถ้าสมมติหนูมั่นใจว่าเอ้ยพี่คะอาการของหนูไม่ใช่อาการหึงไม่ใช่อาการหวงหนูชอบเขาจริงๆหนูรู้สึกว่าคนนี้แหละค่ะคือ อนาคตที่หนูอยากใช้ร่วมกันโอเคถ้าหนูว่างั้น มาขั้นตอนที่2ค่ะขั้นตอนที่2คือการดูฝั่งตรงข้ามลูกการดูฝั่งตรงข้ามหมายถึงดูเพื่อนเราว่าเอ๊ะ โอกาสเป็นไปได้มันเท่าไหร่นะมันเป็นไปได้บ้างไหมหรือเข้าใจก่อนว่าคนแบบเพื่อนเราอ่ะต้องเข้าหาแบบไหนถึงจะได้ใจมันมา โดยวันนี้พี่ขอแยกเป็น2วิธีใหญ่ๆ2วิธีใหญ่ๆก่อนนะวิธีแรกสำหรับคนที่ต้องพักก่อน และวิธีที่2สำหรับคนที่พี่อยากบอกว่าบุก อันแรกเรื่องของการพักก่อนสำหรับน้องๆที่รู้สึกว่า อกหักก็แค่เสียใจแต่ถ้าบอกไปหนูกลัวเสียเพื่อนโอเคหนูพักก่อนได้เลยลูกเพราะมันคือเรื่องจริงที่อาจเกิดขึ้นได้การที่เราบอกแอบว่าเราแอบชอบเพื่อนมีสิทธิ์เสียเพื่อนสูงมากเป็นเรื่องปกติเพราะอีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกว่าเรากับเขาให้ความรู้สึกไม่เท่ากัน อันนี้คือพื้นฐานเลยเหมือนเรา ให้เขา10เขาให้เรา5เขาจะรู้สึกทันทีว่าแบบเอ้ยเรามันอยู่คนละจุดกันแล้วห่างกันสักแป๊บดีไหมอ่ะอันนี้ต้องเข้าใจว่าเกิดขึ้นได้เนาะ อย่างที่2สำหรับน้องที่ต้องการพักก่อนก็คือ อย่าไปเป็นทุกอย่างให้เขาทั้งที่เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลย นะคะอันนี้ต้องตั้งสตินิดนึงเนาะบางคนที่ปรึกษาก็เป็นเพื่อนสนิทก็เป็นพ่อก็เป็นแม่ก็เป็นทุกอย่างให้มาแล้ว ไม่ต้องลูกถ้าหนูอยากถอยบางอย่างไม่ต้องไปเป็นให้เขา อย่าใส่ใจจนเกินไปเพราะสุดท้ายเวลาใส่ใจใครมากเกินไปเรามักจะใส่ใจตัวเองน้อยลง อ่ะ พี่อยากให้น้องๆต้องรู้สึกว่าเราตัวเล็กนิดเดียวเวลาเราชอบใครสักคนบางครั้งความรักก็เป็นเรื่องของขนาดตัวที่มันเท่าๆกันความรู้สึกที่เท่าๆกันจูนกันติดถึงมันจะได้ ต่อมาสำหรับน้องที่อยากถอยหรือพักก่อนก็อาจจะต้องคุยให้ชัดคุยให้เคลียร์น้องบางคนถอยมันก็ถอยไม่สุดเพราะมันยังค้างคาว่าอาจจะเป็นไปได้นะพี่นะหนูอยากถอยนั่นแหละแต่ว่าแบบโอกาส1ในล้านมันก็ยังเป็นโอกาสป่ะพี่อ่ะโอเคงั้นเคลียร์กันให้ชัดเข้าไปหาเลยแล้วเปิดใจแบบเพื่อนน้องหลายคนไปบิ้วให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่รู้สึกโลกแตกทำให้ความสัมพันธ์มันสลายลงได้บางครั้งเรื่องแบบนี้แค่เข้าไปแล้วบอกว่า มึงมีเรื่องสำคัญจะพูดว่ะ คือช่วงนี้กูรู้สึกแปลกๆเลยอยากถามให้แน่ใจหน่อยว่าเรา เราเป็นเพื่อนกันเฉยๆใช่ไหมอย่างเงี้ยแต่กูไม่อยากเสียเพื่อนนะนี่กูแค่เคลียร์ใจก่อนว่าแบบถ้ากูแอบชอบมึงอะไรอย่างเงี้ยจะแปลกไหมอ่ะคุยแบบเปิดใจเลยถ้าเราคุยแบบนี้ได้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่กระตกกระตากเขาจะเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติแต่พี่เข้าใจว่าตรงนี้ต้องจิตแข็งนิดนึงใจหนูต้องสู้นิดนึงถึงจะคุยได้โอเค แล้วหนูจะผ่านมาได้เองอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ต่อไป สำหรับเด็กที่ต้องการจะบุกเลยบ้านบางระจันหนูจะบุกหนูจะสู้ให้ตายได้ลูกพี่มีวิธีอย่างต่อไปนี้อันแรกก็คือหนูต้องจบซีน จบนะไม่ใช่คำว่าจบซีนเพื่อนที่แสนดีก่อนถ้าหนูอยากเป็นแฟนก็เลิกเป็นที่ปรึกษา ถอยเล็กน้อยลูกถอยเล็กน้อยเราถอยเล็กน้อยเพื่อสร้างพื้นที่ใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวหนูไปติด friend zone และเดือดร้อน น้องหลายคนไปเผลอติด friend zone ปุ๊บจบเลยความสัมพันธ์จบเลยไปเป็นแฟนไม่ได้แล้วเพราะติดที่เพื่อนลองถอยก่อนไม่เป็นเพื่อนที่แสนดีถอยมานิดนึง step ที่2เรามาสร้างช่วงเวลาที่ดีร่วมกันน้องหลายคนเผลอคิดว่าเวลาดีๆจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นแฟนกันแล้วไม่จริงลูกเวลาดีๆเกิดขึ้นได้แม้กระทั่งตอนเราแอบชอบเขาอยู่จุดที่เราแบบอุ๊ยวันวาเลนไทน์ทำไงดีเอาซื้อช็อกโกแลตแอบตั้งไว้ใต้โต๊ะมึงไม่รู้หรอกเป็นกูเพราะกูเป็นเพื่อนสนิทมึง สนุกลูกอันนี้สนุกพี่บอกเลยอันนี้ประสบการณ์ตรงแบบก็เคยแอบชอบกรุบกริบเพื่อนในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็สนิทประมาณนึงก็แอบไปตั้งใต้โต๊ะจดหมายนี่จดหมายย้อนหรือว่าแบบซีนที่แบบเขาไปร้องเพลงที่ไหนพี่ก็จะตามกรี๊ดแบบ ชอบจังเลยอยู่ห่างๆไกลๆเนาะมันมีความสุขในรูปแบบของมันแหละทำได้สร้างช่วงเวลาดีๆอย่ามัวแต่ไปรู้สึกว่าโอ๊ยเขาไม่ชอบเราแน่เลยต้องเป็นทุกข์เขากับเราคงเป็นไปไม่ได้หรอกอันนี้คือจบลูกไม่ได้แฟนไม่เท่าไหร่หนูยังได้ความทุกข์มาอีกเผลอๆเสียสุขภาพจิต ไม่เอาเนาะแอบชอบใครให้ชีวิตมัน happy หน่อยให้รู้สึกเรื่องทุกเรื่องในชีวิตเราเป็นเรื่องสนุกให้ได้ และต่อมา step ต่อมาคือการสร้างซีน เมื่อกี้เราพูดถึงการสร้างช่วงเวลาที่ดีร่วมกันแล้วต่อไปเราต้องสร้างซีนลูกพรหมลิขิตหรือจะสู้กูลิขิตอ่ะเอาเลยเหมือนพี่ครั้งหนึ่งพี่ชอบคนหนึ่งมากแล้วเขาตื่นเช้ามากโอ้โหแบบเช้าอะไรขนาดนั้นคือ6 โมงเนี่ยเขาก็มานั่งกินข้าวแล้วอะพี่เลยต้องตื่นตั้งแต่ 5:30มาอาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้วแต่งตัวนิดนึงแต่งตัวให้น่ารักนิดนึงเช้าๆเนาะหน้าสดใสแล้วก็ลงไปกินข้าวพร้อมกันแบบเอ้ากินข้าวอยู่หรอนั่งด้วยได้ไหม ถึงตอนนั้นก็ยอมรับว่าพี่ไม่ได้พูดแต่พี่ได้ซีนค่ะ <laughs> happy เนาะเพราะฉะนั้นน้องคนไหนไปโรงเรียนเลยลูก เขาจะมาทำอะไรตรงไหนเวลาเท่าไหร่แล้วเพื่อนสนิทเรารู้นี่ก็โอเคสร้างซีนสร้างพรหมลิขิตไปสำหรับตัวเราเองก็ได้และ step สุดท้ายคือไปให้สุด เดี๋ยวมันหยุดเอง สำหรับพวกแอบชอบนะลูกนะ หนูไม่ต้องรู้สึกว่าหนูอยากหยุดค่ะหนูอยากเจ็บหนูไม่อยากเจ็บแล้วหนูอยากพอแค่นี้ เอาให้สุดก่อนลูกถ้าหนูอยากหยุดเดี๋ยวหนูหยุดเองถ้าหนูแบบเพื่อนมาห้ามให้หนูหยุดอะไม่มีทางจะหยุดหรอกการชอบใครสักคนอะมันจะตื่นก็ต่อเมื่อแบบเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอะลูกมันจุดเดียวเท่านั้นแต่กว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องโง่มาก่อนหลายๆนัดเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียด อะไรมีความสุขทำไปเลยทำให้เต็มที่เพราะพี่รับประกันตรงนี้เลยว่าความสัมพันธ์แบบม.ปลายที่มันเจอกันทุกวันมันได้งุ้งงิ้งมันได้หวาน มันเกิดแค่ช่วงม.ปลายจริงๆ เข้ามหาลัยแล้วความรักก็จะเป็นอีกแบบ มันไม่ได้เจอกันทุกวัน มันไม่ได้เรียนคาบเดียวกันขนาดนี้แล้ว เผลอๆ มันอาจจะไม่มีคำว่าเพื่อนสนิทเท่าตอนม.ปลาย และทั้งหมดก็คือวิธีที่พี่มานำเสนอวันนี้ค่ะทวนกันอีกรอบเนาะ ขั้นตอนแรกคือดูตัวเองก่อนชอบจริงหรือเปล่า หรือไม่ได้ชอบ หรือว่าจะเอาเลย ต่อไปดูเพื่อนสนิทของเราว่า เอ๊ะ มีความเป็นไปได้ไหมนะ เข้าหาแบบไหนดีนะ คนแบบนี้ต้องเข้าแบบไหนนะ แล้วมาดูกันว่าตัวเราควรที่จะ พักก่อนหรือบุกเลย ถ้าพักก่อนก็ท่องไว้ว่าอกหักแค่เสียใจ แต่ถ้าบอกไปอาจเสียเพื่อน เราจะได้หยุดตัวเองได้เนาะ แล้วก็ค่อยๆถอยออกมา อย่าใส่ใจเขาเกินไป แล้วก็เคลียร์ให้ชัด แต่ถ้าจะบุกก็บุกได้เลย จบซีนเพื่อนที่แสนดี เดี๋ยวติด friend zone แล้วมาสร้างช่วงเวลาดีๆร่วมกัน และที่สำคัญอย่าลืมสร้างซีนที่เรียกว่ากูลิขิต ลิขิตไปเลย อยากได้ซีนไหนจัดไป และสุดท้ายท่องไว้ว่าเมื่อเราบุกก็ไปให้สุด เดี๋ยวมันหยุดเองในเรื่องของความรักเนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่พี่มานำเสนอวันนี้นะคะ ใดๆก็ตาม ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า การบอกไปก็ไม่ใช่เรื่องแย่ บอกไปแล้วเขาตอบตกลง เรียกว่ากำไร บอกไปแล้วเขาปฏิเสธ เรียกว่าขาดทุนนิดๆไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่ หรือถ้าไม่บอกไป เขาก็ไม่รู้ว่ารัก มันก็เท่าทุน ไม่ว่าเลือกเวไหน ก็โอเคหมด มันคือชีวิตเรา เลือกที่แฮปปี้ที่สุด และนี่ก็คือวิธีที่พี่หยิบมาคร่าวๆเนาะให้น้องๆได้เอาไปลองใช้เอาไปประยุกต์กับเรื่องราวของตัวเองดูนะคะ ใน ไอซ์-จิ-ช่วย EP ที่ 7 และที่สำคัญเช่นเดิมเลยน้องคนไหนอยากปรึกษาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ส่งเรื่องราวได้มาที่ YouTube ที่คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ หรืออยากจะ private หน่อยก็ Facebook TCASter นะคะ และน้องคนไหนที่เพิ่งเข้ามาฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจพี่มากๆ และพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ทุกคนเลยที่แอบชอบเพื่อนอยู่เนาะ และที่สำคัญที่สุดก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะว่า ทุกครั้งที่มีปัญหาลองมาฟังไอซ์-จิ-ช่วย ช่วยทุกปัญหาวัยเรียนที่แม้คุณพระก็ช่วยไม่ได้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ